แผนปฏิบัติการโดนัลด์ทรัมป์กลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีที่ฟื้นคืนแนวคิดปฏิวัติที่สามารถกำหนดภูมิรัฐศาสตร์โลกใหม่และฟื้นคืนระเบียบโลกที่ไม่เคยพบเห็นหรือแม้แต่จินตนาการในช่วง3ทศวรรษที่ผ่านมา การเกิดใหม่ของทรัมป์พร้อมนโยบายอีโก้อเมริกาทำให้จุดเปลี่ยนกำลังเดินทางมาถึงปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังครับขั้วอำนาจใหญ่ๆปัจจุบันโลกของเราก็จะมีอเมริกาตะวันตกเป็นขั้วอำนาจใหญ่ที่สุดโดยอเมริกาเนี่ยนะครับเป็นเจ้าโลกเป็นตำรวจโลกในปัจจุบันสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้นี่นะครับไม่มีประเทศใดที่จะมาทัดเทียมอำนาจของอเมริกาได้จากการที่อเมริกามีความก้าวหน้ามีศักยภาพนะครับมีอุปกรณ์เงินทุนทุกอย่างพร้อมที่จะกลายเป็นมหาอำนาจโลกเป็นตำรวจโลกอยู่ผู้เดียวสถานการณ์ปัจจุบันมันอาจถึงคราวที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยแหละครับอาจจะมีคนมาท้าทายมีประเทศมาท้าทายอำนาจอเมริกาเลยแหละครับเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยครับมันอาจถึงเวลาแล้วแหละครับที่ทอยก้ารัสเซียอินเดียจีนนี่แหละครับจะสามารถเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกและเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้ขณะเดียวกันมันก็เกิดกำลังหนุนสำคัญก็คือคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือนี่แหละครับที่เติบโตกระโดดมาอย่างรวดเร็วอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดเหมือนกันและดูเหมือนว่าเวลาของกลุ่ม3ประเทศรัสเซียอินเดียจีนมันเริ่มมาถึงแล้วท่านผู้ฟังครับกลุ่ม RIC หรือว่าอินเดียรัสเซียจีนนี่แหละครับมันกำลังจะกลายเป็นมหาอำนาจใหม่ท้าทายอำนาจอเมริกาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่การประชุมความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ SCO นี่แหละครับที่เทียนจินที่มันสิ้นสุดลงและการมาของอินเดียในครั้งนี้นี่นะครับที่มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันปัจจุบันทันด่วนโดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าอเมริกาจะเตะมูดี้เข้าไปหาปากสีเจิ้นผิงนะครับมันกลายเป็นว่าพลังอำนาจของกลุ่มRICที่จะมีรัสเซียอินเดียจีนนี่เลยครับมันฉายแววขึ้นมาทันทีดูเหมือนว่าเวลาของกลุ่มสามประธานประเทศรัสเซียอินเดียจีนหรือว่ากลุ่ม RIC นี่เลยครับมันกำลังเดินทางมาถึงแนวคิดนี้เนี่ยครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่ามันมีการพูดถึงกันในวงการทูตมาเป็นระยะยาวนานกว่า3ทศวรรษมาแล้วอย่างไรก็ตามมีการตั้งคำถามที่ว่าผลไม้นั้นจะร่วงหล่นก็ต่อเมื่อมันสุกงอมแนวคิด RIC ก็เหมือนกันหรือที่รู้จักกันในชื่อสามเหลี่ยมยุทธศาสตร์นี่นะครับมันก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรในการที่มันจะบ่มเพาะและมันก็จะเปิดเผยพัฒนาให้เห็นศักยภาพของมันแน่นอนว่าความผิดปกติที่เรียกว่าแผนปฏิบัติการโดนัลด์ทรัมป์นี่เลยครับมันกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญเป็นตัวเร่งชั้นดีที่ฟื้นคืนแนวคิดปฏิวัติที่สามารถกำหนดภูมิรัฐศาสตร์ของโลกใหม่ได้การฟื้นคืนระเบียบโลกที่ไม่เคยพบเห็นหรือแม้แต่จินตนาการในช่วง3ศตวรรษที่ผ่านมา โลกที่ถูกครอบงำโดยตะวันตกโดยเฉพาะอเมริกานี่แหละครับแต่การมาเกิดใหม่ของทรัมป์พร้อมนโยบายอีโก้อเมริกามันทำให้จุดเปลี่ยนกำลังเดินทางมาถึงมันกำลังจะกลายเป็นชัยชนะของชาวตะวันออกเหนือชาวตะวันตกอีกครั้งหลังจาก3ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการล่าอาณานิคมความพ่ายแพ้และความอัปยศที่ชาวตะวันออกต้องเผชิญการปกครองของชาติตะวันตกในช่วง3ศตวรรษสุดท้ายนั้นเป็นเรื่องผิดปกติเนื่องจากว่าตลอดประวัติศาสตร์นี่แหละครับอินเดียและจีนเป็น2ประเทศมหาอำนาจที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกอิทธิพลของชาติตะวันตกเคยถูกท้าทายโดยสหภาพโซเวียตมาก่อนในช่วงสงครามเย็นและกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ท่านผู้ฟังครับรัสเซียมีแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติสำรองที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งและจีนนั้นก็เป็นผู้นำด้านแหล่งแร่หายากรวมถึงเป็นผู้นำระดับโลกด้านโรงงานแปรรูปแร่หายากนอกจากนี้รัสเซียและอินเดียยังมีแหล่งแร่หายากจำนวนมากเช่นกัน ซึ่งหมายความว่ากลุ่ม RIC นี่นะครับจะมีความมั่นคงด้านพลังงานและมีแหล่งจัดหาแม่เหล็กหายากอย่างแน่นอนซึ่งมีความสำคัญต่อเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นยานยนต์ไฟฟ้าเซมิคอนดักเตอร์ RIC นี่แหละครับจะมีความมั่นคงด้านพลังงานความมั่นคงด้านอาหารอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ห่วงโซ่อุปทานที่มั่นคงสำหรับแม่เหล็กธาตุหายากกองทัพขนาดใหญ่ที่มีความมั่นคงคอมเพล็กซ์อุตสาหกรรมทางทหารที่เข้มแข็งเทคโนโลยีการทหารและอวกาศขั้นสูงนี่แหละครับเศรษฐกิจที่มั่นคงและการควบคุมเส้นทางการค้าทางทะเลที่สำคัญนอกจากนี้ทั้ง3ประเทศนี่แหละครับยังตั้งอยู่ในพื้นที่ติดกันและสามารถป้องกันและกันได้อย่างง่ายดายในทางปฏิบัติกลุ่มนี้นี่นะครับจะไม่มีวันพ่ายแพ้ไม่ว่าจะเป็นทางทหารเศรษฐกิจหรือแม้แต่เทคโนโลยี ในขณะที่เกาหลีเหนือชาติน้องใหม่นี่แหละครับยกระดับโครงการนิวเคลียร์ของตนเรื่อยมานับตั้งแต่การประชุมซัมมิตกับสหรัฐล้มเหลวในปี 2019 โดยผู้นำคิมจองอึนเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งขยายศักยภาพด้านนิวเคลียร์ของรัฐโสมแดงข้อมูล Open Source ยืนยันถึงโครงการมีอยู่ของฐานทัพซัมปุงดงพร้อมเผยว่าที่นี่คือฐานเก็บซ่อมบำรุงและสนับสนุนขีปนาวุธซึ่งทิ้งตัวและก่อหัวรบประมาณ 15-20 แห่งที่เกาหลีเหนือไม่เคยแถลงข่าวให้นานาชาติรู้มาก่อนฐานยิงและขีปนาวุธเหล่านี้สามารถเคลื่อนย้ายออกได้ทันทีเมื่อเกิดวิกฤตการณ์และสงครามขึ้นโดยเชื่อมโยงกับหน่วยรบพิเศษซึ่งสามารถเปิดปฏิบัติการยิงขีปนาวุธที่ยากแก่การตรวจจับจากพื้นที่อื่นๆของประเทศกลายเป็นแหล่งอาวุธนิวเคลียร์ชั้นดี ของชาติมหาอำนาจที่หนุนหลังรัสเซียอินเดียจีน การประชุม summit ที่ล้มเหลวระหว่างผู้นำสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์กับคิมจองอึนที่ฮานอยในปี 19 นี่เลยครับ ที่ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่เปียงยางจะต้องสละเพื่อแลกกับการถูกเลิกคว่ำบาตรหลังจากนั้นเป็นต้นมาเกาหลีเหนือก็ประกาศย้ำหลายครั้งว่าจะไม่มีวันปลดอาวุธนิวเคลียร์และพร้อมทั้งประกาศตนเป็นรัฐนิวเคลียร์อย่างชนิดที่ไม่มีวันหวนกลับ กลายเป็นชาติมหาอำนาจนิวเคลียร์ที่โผล่ขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน และเสียงดังจากการมีนิวเคลียร์ของคิมจองอึนนี่แหละครับมันดังขึ้นเรื่อยๆและกลายเป็นกำลังหลักสำคัญของกลุ่มRICในปัจจุบัน ความสำเร็จของการประชุมร่วม SCO ที่เทียนจินนี่แหละครับและการ จัดขบวนแสวงขบวนพาเหรดฉลองวันแห่งชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ครบรอบ 80 ปีในวันแห่งชัยชนะเหนือญี่ปุ่นที่จีนนี่แหละครับขนอาวุธยุทโธปกรณ์ออกมาโชว์ศักยภาพทางทหารที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดนับตั้งแต่การก๊อปปี้เครื่องบินของรัสเซียรวมถึงระบบป้องกันเมื่อเกือบ 30 ปีก่อนจนมาถึง F-35 ของอเมริกาเนี่ยแหละครับซื้อซากเรือบรรทุกเครื่องบินคู่แฝดกับของรัสเซียขณะที่คู่แฝดรัสเซียตอนนี้ยกเลิกการใช้งานแต่ของจีนที่ซื้อคู่กันมานี่แหละครับกลับพังงาดเป็นหัวหน้าฝูงของกองเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนในปัจจุบันที่สามารถแสดงพละกำลังยกขบวนกองเรือบรรทุกเครื่องบินนี่แหละครับลอยลำข้ามโลกมาแล้วขณะที่เครื่องบินรบรุ่นที่ 6 ของจีนก็พัฒนาควบคู่เคียงบ่าเคียงไหล่อเมริกามาแบบติดๆจีนกำลังเป็นกำลังหนุนสำคัญในการทำสงครามของปูตินโดยเป็นแหล่งรายได้หลักจากการ ค้าขายน้ำมันจีนสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ผ่านเกาหลีเหนือกลายเป็นว่าที่รัสเซียยังทำสงครามได้ปัจจุบันนี่เลยครับเพราะว่าจีนเป็นกำลังหลักและจากนี้ไปรัสเซียและเกาหลีเหนือจะกลายเป็นแรงหนุนสำคัญให้กับจีนโดยมีอินเดียนี่แหละครับกำลังจะกลายเป็นหุ้นส่วนสำคัญล่าสุดขณะเดียวกันสถานการณ์ของทรัมป์กำลังตกที่นั่งลำบากมากขึ้นนโยบายภาษีที่เริ่ม เป็นพิษนี่แหละครับศาลรัฐบาลกลางกำลังจะตัดสินว่าทรัมป์ไม่มีอำนาจออกกฎหมายภาษีและอาจต้องถอนข้อตกลงการค้าที่ทำไปแล้วทรัมป์กำลังจะแพ้คดีรีดภาษีในศาลสูงสุดขณะเดียวกันเขาก็กำลังจะยึดอำนาจอเมริกาเพิ่มขึ้นทีละรัฐทีละรัฐและกระแสต่อต้านทรัมป์มันก็เกิดการประท้วงขึ้นบ่อยครั้งแผนของทรัมป์ตอนนี้เริ่มล้มเหลวทีละอย่างแผนการแยกปูตินออกจากสีเจิ้นผิงก็ล้มเหลวขณะเดียวกันก็เตะโมดี้เข้าปากสีเจิ้นผิงกลายเป็นความผิดพลาดล่าสุดที่เขาเองก็ไม่คาดว่ามันจะบานปลายท่านผู้ฟังครับทรัมป์โทรหาโมดี้ถึง4ครั้งก่อนที่โมดี้จะเดินทางไปเยือนจีนแต่โมดี้ไม่รับสาย การที่การคบมิตรแบบข่มขู่วางตัวเป็นมหาอำนาจตามวิสัยอเมริกาที่เป็นตำรวจโลกนี่แหละครับเริ่มมาถึงจุดเปลี่ยน กลายเป็นว่าหลายชาติรวมหัวกันโค่นอเมริกา ยุโรปเองนี่นะครับก็ถูกเพื่อนอย่างอเมริกาข่มขู่ทำให้อเมริกาตอนนี้ไม่มีใครคบ ความไม่จริงใจและเอาแต่ได้ตามวิสัยนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แบบทรัมป์นี่แหละครับกำลังทำร้ายอเมริกาจนนำมาซึ่งการโค่นอเมริกาในที่สุด โดยมีจีนนี่แหละครับตอนนี้กำลังกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่กำลังจะท้าทายอำนาจอเมริกา จีนพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ พัฒนาอุตสาหกรรม พัฒนาหลายๆอย่างจนทัดเทียมอเมริกาตามหลังอยู่ไม่กี่ก้าวความสามารถของจีนนี่แหละครับที่มีความจริงใจในการคบหาเพื่อนมากกว่า กลายเป็นเหตุผลสำคัญ กลายเป็นกุญแจสำคัญ ที่จีนนี่แหละครับสามารถระดมพรรคพวกเพื่อนฝูงได้เกือบทั่วโลกเรียกได้ว่าตอนนี้นี่นะครับจีนกลายเป็นหุ้นส่วนสำคัญของประเทศที่เป็นคู่อริกับอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นอิหร่านเวเนซุเอลานะครับ จีนจะกลายเป็นผู้สนับสนุนประเทศต่างๆ เหล่านี้ สถานการณ์ที่อเมริกานะครับกำลังจะไปโจมตีประเทศต่างๆ เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นอิหร่านเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับมันจึงไปพร้อมกับการที่อาจจะเกิดการปะทะกับจีน ที่ดูเหมือนจะกลายเป็นหุ้นส่วนสำคัญ จีนก้าวขึ้นมาทัดเทียมมหาอำนาจอเมริกา และจีนนี่แหละครับจะกลายเป็นผู้โค่นล้มอเมริกาในที่สุด
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ